สวัสดีครับผมในช่วงนี้ครับต้อนรับท่านผู้ชมครับเข้าสู่รายการวิทยาศาสตร์การกีฬากับวอลเลย์บอลนะฮะแล้วก็รวมไปถึงครับในช่วงนี้ครับเป็นอีกหนึ่งช่วงที่สำคัญมากๆเลยครับเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เราได้มีการพูดคุยครับในหัวข้อการตั้งรับที่ดีแล้วนะครับและที่สำคัญเลยครับเขาบอกว่านะฮะตั้งรับที่ดีเป็นส่วนสำคัญครับที่จะทำในเรื่องของนะครับการทำให้คู่แข่งของเราเนี่ยนะครับได้แต้มน้อยมากนะฮะแต่จะให้ดีนั้นนะฮะถ้าตั้งรับอย่างเดียวไม่รุกเลยไม่ได้แต้มอย่างแน่นอนนะฮะรู้ไปถึงครับเดี๋ยวตอนนี้ครับก็จะพูดคุยกับอาจารย์เชิดพันธ์ทองธรรมชาติเช่นเดิมนะฮะตอนนี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมเมื่อสักครู่ได้พูดคุยไปแล้วนะครับในหัวข้อนะครับของการตั้งรับนั่นเองนะครับแน่นอนครับว่าเดี๋ยวในตอนนี้ครับสำหรับการรุกถือว่าเป็นหัวใจสำคัญหลักด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ ครับผม
ครับผมพูดถึงนะครับในการรุกของเราเนี่ยนะฮะโอ้โหเป็นเป็นเป็นจุดเบิกเป็นตัวทำคะแนนเลย
ครับ
นะฮะให้กับทีมของเรานั่นเองนะครับก่อนอื่นเลยครับอยากจะให้อาจารย์ได้บอกนิดนึงครับในเรื่องของนะครับเกมรุกของเรานั้นมีหลากหลายระดับใช่ไหมครับ
ครับผม
มีอะไรบ้าง
ลักษณะการเล่นรุกเนี่ยนะฮะ
ครับ
จริงๆแล้วระดับของกีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยมันมีหลายระดับนะครับ
ครับผม
เขาจะแบ่งตามประเภทของ ปริมาณจำนวนการฝึกซ้อมนะครับ
ครับ
ถ้าพวกทีมที่ซ้อมน้อยเนี่ยก็จะมีพฤติกรรมอย่างหนึ่ง
อีกแบบหนึ่งถ้าซ้อมน้อย
ครับถ้าซ้อมปานกลางก็จะมีพฤติกรรมอีกแบบหนึ่งถ้าซ้อมมากก็จะมีพฤติกรรมอีกแบบหนึ่ง
ครับผม ครับ
นะครับ จะต้องแตกต่างกันควรจะแตกต่างกันนะครับ
อืม นะฮะก็คือจะแบ่งกันนะฮะแล้วแต่ในเรื่องของการซ้อมนั่นเอง
อ่าถ้าซ้อมถ้าซ้อมมากแล้วได้ผลเท่ากับพวกซ้อมน้อยเนี่ยไม่ดีไม่ดี
นะครับ ครับ <laughs> โอเคนะครับรู้ไปถึงแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับสำหรับผู้เล่นตำแหน่งไหนครับที่มีบทบาทสำคัญที่สุดต่อเกมรุกน่าและจะต้องทำหน้าที่อย่างไรบ้าง
ครับ อืม จริงๆการเล่นเป็นฝ่ายรุกเนี่ยนะครับ
ครับ
จะเริ่มต้นนับจากที่ว่าการรับหรือการสกัดกั้นเนี่ยเสร็จสิ้น
การรับ ครับผม
นะครับ ก็ลูกบอลก็จะถูกนำเข้าสู่การตั้งลูกบอล
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเซตเตอร์เนี่ยก็จะมีความสำคัญมากนะครับผู้เล่นเซตเตอร์เนี่ยจะมีความสำคัญมากนะครับ
อืม ครับ เพื่อเป็นตัวตั้งลูก
ครับเพราะตัวนี้ผู้เล่นคนนี้จะเป็นคนเชื่อมต่อจากการเล่นรับให้กลับมาเป็นการเล่นรุก
ครับ ครับผม
ครับ
อืมนะครับถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเลย
ครับ
สำหรับตัวเซตเตอร์นั่นเองนะฮะแล้วก็รวมไปถึงครับในเรื่องของนะครับการเคลื่อนไหวของแต่ละคน
ครับผม ครับ
นะฮะในแต่ละตำแหน่งด้วยนะครับเมื่อเข้าสู่เกมรุกแบบเต็มรูปแบบเลยนะฮะแต่ละคนจะต้องมีการเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างครับอาจารย์ครับ
อพอลูกบอลเข้าสู่ การเล่นเป็นฝ่ายรุกแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
เซตเตอร์ก็เข้าสู่ตำแหน่งของลูกบอลแล้วผู้เล่นคนอื่นๆก็จะเข้าสู่ตำแหน่งการเข้าตบของตัวเอง
ครับ ครับ
นะครับ ในเกมระดับสูงเนี่ยนะครับ
อืม ครับผม
เราจะเห็นทุกคนเนี่ยพร้อมหมดเลยที่จะเข้าตบ
อืมก็คือจะมีการเซตไว้แล้ว
นะฮะ ครับผม
นะครับรออย่างเดียวคือทีมเซตมาปั๊บ
ครับ
ว่าจะไปอยู่ฝั่งไหน
ครับ
นะครับจุดไหนนั่นเอง
ครับถ้าเป็นเกมระดับ
ครับผม
กลางนะฮะก็จะมีแค่บางคนนะฮะถ้าเป็นเกมระดับต่ำเนี่ยอาจจะมีแค่คนเดียวที่พร้อมที่จะตบ
ครับ ครับ ครับผมก็คือจะมีการเซตและแค่ตบแค่คนเดียว
ครับ ครับผม
เท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็อยู่ที่รูปแบบของการเซตในแต่ละทีม
ครับ ลักษณะขึ้นอยู่กับลักษณะ การที่ฝึกมานะฮะปริมาณการฝึกคุณภาพการฝึกพวกนั้นครับ
ครับผม อืมเขาถือว่านะฮะในเรื่องของการฝึกซ้อมนี่เป็นสิ่งสำคัญด้วยเหมือนกัน
ครับผม
นะฮะที่จะวางแผนในเรื่องของการรุกได้นะครับพูดถึงนะครับในรูปแบบของวิธีการเล่นรุกนั้นนะครับมีกี่วิธีครับผม
การเล่นเป็นฝ่ายรุกเนี่ยนะฮะการรุกนะฮะการรุกเลยเนี่ยนะครับการเอาลูกบอลข้ามตะข่ายทุกอย่างเนี่ยเขาเรียกว่าการรุกนะครับ
ครับ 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 ครับผม
หรือการโจมตีนะฮะ
ครับผม
เราสามารถจะส่งลูกบอลข้ามตะข่ายแบบเบาๆเลยก็ได้
ข้ามไปเลยก็ได้
ครับยกลูกบอลส่งข้ามไปเฉยๆนะฮะ
ครับผม
หรือให้หรือจะหยอดข้ามไปก็ได้นะฮะ
อืม
หรือจะตบด้วยความรุนแรงก็ได้นะครับ
อืม
หรือจะตบให้ถูกบล็อกของคู่ต่อสู้กระดอนออกนอกสนามไปก็ได้
ครับ ครับผม
ครับ
นะฮะ
เป็นเรื่องที่ มีเทคนิคมากนะครับมีเทคนิคมากมายครับ
ครับ อืมก็คือต้องอยู่ในแต่ละทีมด้วยอาจจะมีการหยอดอาจจะมีการตีข้ามไปหรือว่าอาจจะเป็นการตบทำแต้ม
ขึ้นอยู่กับสถานการณ์แล้วก็ ยุทธวิธีของทีมที่ต้องการจะทำครับ
ครับ ครับโอเคครับและก็ที่สำคัญเลยฮะคำถามนี้ โดนใจใครหลายคนและผมอีกแล้วนะฮะพูดถึงในเรื่องของตำแหน่งการเล่นตัวรุกเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
นะฮะสำหรับผู้เล่นจำเป็นไหมที่จะต้องมีต้องสูงนะครับอาจารย์ครับ
อืมเราต้องพูดว่าผู้เล่นที่สูงเนี่ยได้เปรียบในด้าน
ได้เปรียบกว่า
ในด้านที่จะไปเจอกับลูกบอลได้สูง
ครับ
กว่าคนอื่นได้ไวกว่าคนอื่นนะครับ
ครับผม
แต่ผู้เล่นที่ไม่สูงนัก
ครับ
นะฮะ ก็สามารถที่จะทำการโจมตีได้ดี
ครับผม
นะฮะเพราะว่า อาจจะใช้เทคนิคที่จะตบให้ถูกมือของเขาออกไปนะฮะ
อืม
และที่สำคัญที่สุดเนี่ย สิ่งที่เราจะชี้ว่าเป็นความสามารถที่ดีของตัวตบได้เนี่ยก็คือความสามารถในการใช้มือ
ครับ ครับ ใช้มือ
ออกมือครับ
นะครับว่าจะไปในทิศทางไหน
ครับ
นะครับ
ใช้ใช้มือควบคุมลูกบอลโดยไม่ให้เขารู้ได้ว่าเราจะทำอะไรครับ
อืมก็คือเหมือนหลอกฝ่ายตรงข้ามได้
คล้ายๆอย่างนั้นครับนี่เป็นความสามารถ
เหมือนตั้งตั้งท่าจะตีแบบไปทางนี้แต่เปลี่ยนไปทางนี้
ครับ
ครับ
เราถึงเห็นผู้เล่น บางคนของเราเนี่ย
ครับ
ตัวไม่โตนัก
ครับ
แต่สามารถจะประสบความสำเร็จในการเล่นรุกได้ดี
อืมก็คือไม่จำเป็นนะฮะว่าอาจจะต้องสูงแต่ถ้าถามสูงดีไหมก็ดีแต่สำหรับคนที่ไม่สูงก็ไม่เป็นไร
ครับ ครับ
คุณสามารถฝึกเทคนิคเพิ่มเติมได้ที่จะเป็นตัวรุกที่ดีด้วย
ครับ
เหมือนกันนั่นเอง
ครับ
แหมนะฮะน้องๆได้ยินแบบนี้แล้วครับก็ไม่ต้องกลัวกันไปครับว่าใครที่มีส่วนสูงไม่ถึงนะครับก็สามารถที่จะเล่นตำแหน่งทีมรุกได้ด้วยเหมือนกันนั่นเองครับสำหรับช่วงนี้ต้องขอบคุณนะครับอาจารย์เชิดพันธ์มากๆเลยครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมรวมไปถึงครับสำหรับตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วเรียบร้อยนะครับพบกันใหม่นะครับในตอนต่อไปครับช่วงนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ